สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงความรักล้วนๆนะคะ ครึ่งปีหลังของชาวราศีเมถุนนะคะ ราศีมิถุนนะคะ ลัคนามิถุนหรือราศีก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่หมอก็จะเป็นการจับไพ่นะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวราศีมิถุนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องความรักล้วนๆนะคะ ความรักล้วนๆครึ่งปีหลัง 2568 ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2568 จนถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะดวงความรักของคุณชาวโสดชาวซองชาวโสดต่างๆที่คือบางคนเนี่ยก็ยังไม่มีความรักบางคนก็อาจจะมองหาความรักของคุณอยู่นะคนที่ถูกสเปคคนที่ถูกใจคนที่ใช่เลยนะคะครึ่งปีหลังนะคะมีโอกาสได้เจอไหมชาวราศีมิถุนนะคะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนน่ารักมีเสน่ห์ชาวราศีมิถุนเนี่ยเปิดใจกว้างๆเลยนะหลังจากนี้ไปนะครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสได้เขาเรียกว่า มีตัวเข้ามาให้เลือกบางคนเนี่ยอาจจะเจอความรักอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วมีคนคุยอยู่แล้วอ่ะพูดง่ายๆนะคะพ่อไม้แม่ไม้ที่ชาวเป็นชาวโสดมานานแล้วหรือว่าอาจจะเป็นคนโสดที่อยู่ในวัยเขาเรียกว่ากำลังมีความรักนะคะคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ว่าหลังจากนี้ไป ก็มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะให้ลึกซึ้งหรือไม่ก็อาจจะพัฒนาสร้างครอบครัวได้เลยหลังจากนี้ไปครึ่งปีหลังนะคะหรือไม่บางคนก็อาจจะมีเสน่ห์นอกจากมีแฟนแล้วก็ยังมีคนเข้ามาแอบชอบอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนช่วงนี้เป็นช่วงที่เสน่ห์แรงมากๆเลยครึ่งปีหลังนะ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราเจอคนที่ถูกใจอยู่แล้วเนี่ยนะคะเราก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วคนที่มาเนี่ยเข้ามาก็ได้เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันไปได้แต่ว่า สามารถที่บางคนที่เจอมาก่อนหน้านี้แล้วครึ่งปีแรกเนี่ยนะคะอาจจะเจอกันก่อนหน้านี้ก็สามารถที่จะชอบ สร้างครอบครัวได้เลยสร้างครอบครัวหรืออาจจะตกลงปรงใจนะคุณกับฉันเนี่ยคุณ มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็สารภาพรักกันได้เลยนะคะแต่คนที่ไม่เจอก็มีโอกาสนะมีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจอาจจะเป็นคนทำงานเก่งนะคนคนนี้หาเงินเก่งนะทำงานเก่งด้วยนะคะเป็นพวกแบบในลักษณะแบบว่า เจ้าสำอางบ้างแหละคนคนนี้สะอาดสะอ้านนะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าถูกใจคุณ นะคะและมีการงานที่มั่นคงมีการเงินที่มั่นคงมีฐานะที่มั่นคงด้วยคนคนนี้นะเข้ามาแล้วโอ้โหถูกใจชาวราศีเมถุนเนี่ยปีนี้เสน่ห์แรงมากๆเลยนะคะคนที่เคยผิดหวังความรักมาแล้วผิดพลาดไปแล้วมีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์นะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นที่จะแต่งงาน ดูแลกันเป็นครอบครัวได้นะคะบางคนก็อาจจะเป็นแฟนกันจริงจังนะ มีโอกาสนะคะที่คุณเองเนี่ยอาจจะเลือกจบนะบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาหลายคน บางทีก็เบื่อไงเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนที่ เราเจอแล้วเนี่ย มาหวาดระแวงเราเราก็อาจจะจบกับคนเก่าๆไปหรือว่าคนที่ยังคาราคาซังอยู่ไปชัดเจนมากขึ้นครึ่งปีหลังอาจจะมีคนเข้ามาเลือกหลายคนเนี่ยแต่ว่าผลสุดท้ายคุณก็อาจจะจบไปหมดเลยเหลือคนเดียวคนที่เข้าใจเรารักเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็เป็นไปได้ที่คุณเองก็อาจจะได้ตัดสินใจอย่างนั้นนะบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเจอเลยเนี่ยชาวเมถุนบางคนเนี่ยยังไม่เจอเลยความรักอยู่ไหนยังไม่เข้าตาเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่คนเก่าๆหรือคนที่เคยพูดคุยกับเรามาแล้วเนี่ยมีโอกาสกลับมาสานความสัมพันธ์ได้อีกนะมีโอกาสสานความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่ได้กับคนเก่าๆนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนบางคนนะอาจจะเจอเนี่ยพวกพ่อม่ายหรือว่าอาจจะ เจอกันตอนนั้นเขายังไม่เป็นม่ายพอมาเจอรอบหลังเป็นม่ายชัดเจนเห็นไหมคะก็คือเขาเองอาจจะเลิกกับคนเก่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะได้เจอคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมก็แบบมีการสานสัมพันธ์ที่ดีด้วยอ่ะมีความรู้สึกดีๆให้กันด้วยนะคะครึ่งปีหลังนี้ชัดเจนมากคนที่ยังไม่เคยเจอเลยก็มีโอกาสได้เจอแน่นอน เป็นชีวิตที่เขาเรียกว่าสดใส happy สามารถที่จะเป็น soulmate ได้ในอนาคตเลยนะ คนที่มองหาชีวิตคู่ความรักหรืออะไรต่างๆเนี่ยครึ่งปีหลังมีลุ้นแน่นอนนะคะมีลุ้นแน่นอนเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งด้วยคนนี้หาเงินเก่งนะเป็นคนหาเงินเก่งอาจจะถูกสเปคคุณด้วยคนคนนี้อาจจะถูกสเปคคุณนะคะเพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าไม่ถูกสเปคก็ไม่ถูกใจซะเหมือนกันนะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นถ้าเป็นคนเก่าเขาก็อาจจะกลับมาในมาดใหม่ทำให้คุณมีความรู้สึกดีนะคะรู้สึกดีแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับว่ารู้สึกดีอ่ะมีความรู้สึกว่านะเรามีมั่นใจมากเลยคนคนนี้ทำให้เรามีความสุขได้อาจจะอยู่เป็นชาวต่างชาติหรือว่าพูดกันคนละสำเนียงภาษาก็ได้นะถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะสมมติว่าคุณอยู่สมมติคุณเป็นคนใต้เขาเป็นคนอีสานคนเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะเป็นคนภาคกลาง ก็คือคนละจังหวัดคนละท้องถิ่นคนละที่กันอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเป็นลักษณะชาวต่างชาติไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสได้เจอนะชาวเมถุนนะก็คือจะเจอคนลักษณะแบบนี้หรือว่าอาจจะทำงานคนละที่ไกลๆกันหรือว่าเขาอาจจะเจอกันแต่ว่าคือหมายถึงว่าเกี่ยวกับข้องกับงานก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะได้มาเจอกันหรือไม่ก็คนคนนี้ทำงานติดต่อสื่อสารเดินทางบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมคะไพ่สรุปดีมากเป็นคนขยันด้วยอ่ะคนคนนี้สเปคคุณเลยขยันนะเดินทางบ่อยอาจจะไปโน่นไปนี่หรืออาจจะเคยไปต่างประเทศไปแล้วก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเดินทางบ่อยๆเกี่ยวกับสายงานเขาหรือว่าธุรกิจเขาต้องอาศัย เขาเรียกว่าไกลๆ บางทีเราต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าจะเจอคนลักษณะแบบนี้เป็นคนขยันขันแข็งเลยนะคนนี้นะหาเงินเก่งด้วยนะหาเงินเก่งแล้วก็เป็นชาวต่างชาติหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนละจังหวัดกันนะคะคนละภาษา พูดจากันก็หมายถึงว่าภาษาไทยนี่แหละแต่ว่าเขาอาจจะพูดกลางเราเองก็อาจจะต้องไปพูดกลางกับเขาเวลาสมมติคุณเป็นคนใต้คุณอาจจะมีสองภาษาอยู่แล้วกลางคุยใต้ก็ได้พูดอะไรเงี้ยหรือไม่อาจจะไปเจอคนคุณอาจจะเป็นคนภาคเหนือคุณเจอคนภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นคนภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสื่อสารก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมิถุนหรือว่าลัคนามิถุนก็มาดูได้นะบางคนที่ไม่รู้ลัคนาหรือราศีเนี่ยเอ๊ะเราอยู่ยังไงกันแน่เราบางคนก็อาจจะเกิดสองราอาจจะมีสองลัคนาสองราศีอะไรต่างๆก็มาดูได้เหมือนกันนะคะอันไหนที่คุณคิดว่า ใกล้เคียงกับคุณเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นดวงนี้ดวงเป็นดวงดูรวมไม่ได้เจาะจงใครบางทีก็เป็นแนวทางเฉยๆนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าคนโสดหรือพ่อม่ายแม่ม่ายก็มีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะเนี่ยมีทั้งพ่อม่ายแล้วก็คนที่อาจจะแบบแหมบางคนก็อาจจะ เป็นไม้ซิงๆเลยนะก็อาจจะมาเจอคุณหรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นไม้แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ไปพบเจอใครที่ถูกใจก็ได้นะคะหรือไม่ก็คนที่ยังไม่เคยเจอใครก็มีโอกาสจะพบเจอความรักที่เข้าตาแน่นอนครึ่งปีหลังนะตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม 2568 นี้นะคะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงใครรบกวนกดไลค์กดถูกใจกดติดตามกดแชร์แม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ